สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการนำของเก่าที่ใช้งานไม่ได้แล้วแบบนี้นะครับ ดีกว่านำไปทิ้งนะครับ เราสามารถ ดี ไอ วาย มาใช้งานของเราได้นะครับ ก็จะมีโคมไฟสำหรับวางในสวน หรืออันนี้เป็นโคมไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หรือวางตรงมุมมืดๆตามบันไดก็ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ลุงตุ้ยจะทำโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับนี่อันนี้น่าสนใจเลยนะครับ อุปกรณ์เขาอยู่ครบ นี่นะครับ อ่าอยู่ครบเลย แต่ว่าประเด็นคือเขาเปิดไม่ติดนะครับ ตรงนี้เปิดแล้วใช้งานไม่ได้ เราไม่แน่ใจว่าแบตเสื่อมหรือว่าวงจรเขาเสีย เราจะต้องมาดูด้านในกันนะครับ เมื่อเราตรวจสอบแล้ว เขาไม่มีที่ชาร์จ ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องดูภายในกันก่อนนะครับ ว่าเขาเป็นอย่างไร เราก็ทำการปลดน็อตทั้งหมดตรงนี้ออกเลยนะครับ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนี่คือการ ดี ไอ วาย อ่าของที่มันใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราจะทำให้เขาใช้ได้ดีกว่าเดิมนะครับ นี่จะมีวิธีการทำอย่างไร ก็ขอเพื่อนๆติดตามอยู่ก่อนนะครับ นี่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพื่อนๆ อ่าเราก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เมื่อเราเปิดด้านในตรงนี้ออก เราก็จะเห็นส่วนที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อยู่หนึ่งก้อนใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ สีฟ้าๆนี่อันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ เราก็ทำการ ปลดตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ เรามาดูตรวจเช็คดูว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่เลย เราก็ทำการ แกะออกมานะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นสายไฟที่เขาบัดกรีไว้เป็นขั้วบวกกับขั้วลบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ตัดทิ้งได้นะครับ เมื่อเราทำการตัดสายไฟตรงนี้ออกแล้ว ต่อมาเดี๋ยวเราจะใส่แบตของเราเข้าไปใหม่นะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็ใช้แบตมือสองนะครับเพื่อนๆ ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆก็ใช้แบตใหม่ๆเลยก็ได้นะครับ จะได้ใช้งานได้นานขึ้น แต่ว่าของลุงตุ้ยมีแบตมือสองเยอะนะครับ ก็เอามาทำงานตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางนะครับ อันนี้เราจะต่อแบบขนานนะครับ ก็คือให้มันเป็นขั้วเดียวกันใช่ไหมครับ ตรงนี้บวกก็คือบวกแบบนี้นะครับ อ่าลุงตุ้ยก็จะขัด ตรงหัวตรงนี้หน่อยนึง เพราะว่ามันมีคราบบัดกรีอยู่ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ อ่าขัดให้มันสะอาดนิดนึง แล้วเพื่อที่เวลาเราบัดกรีเนื้อตะกั่วจะได้จับได้แน่นนะครับ ตรงนี้โอเค ก็จะให้ระยะห่างประมาณเซนหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้เพื่อที่ อ่าเราจะหลบเข้าไปในร่องที่เราจะวางใช่ไหมครับ ตรงนั้นลุงตุ้ยไปดูแล้วว่ามันมีช่องสำหรับกั้นเป็นพลาสติก เราก็ต้องเว้นช่องให้เขาลอดลงไปได้แบบนี้นะครับ นี่เราก็ทำการบัดกรีเติมเนื้อตะกั่วเข้าไปเลยนะครับ จะทำขั้วไหนก่อนก็ได้นะครับ วันนี้ลุงตุ้ยก็ ทำการบัดกรีแบบง่ายๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับวันนี้ลุงตุ้ยจะไม่ใช้เครื่อง jump spot นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องตัวนี้จะได้เรียนรู้กันแบบง่ายๆเข้าใจกันทีเดียวเลยแบบนี้นะครับ ก็คือนี่ลุงตุ้ยก็บัดกรีขั้วบวกก่อนก็ได้นะครับขั้วลบก่อนก็ได้เอาให้พอดีนะครับ ตรงนี้เราก็ตัดสายไฟแล้วก็ ปอก ปลายสายไฟให้เนื้อทองแดงมันชนกับตรงขั้วพอดีเลยนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ หรือเพื่อนจะมีวิธีอื่นก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็คือหลักการก็ประมาณนี้เลยนะครับต่อแบบขนานก็คือได้โวลต์เท่าเดิมก็คือ สี่จุดสอง โวลต์ใช่ไหมครับแต่แอมป์เนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าลุงตุ้ยใช้แบต ที่มีแอมป์อยู่ประมาณ สองพันหกร้อย แล้วครับตัวนี้แบต สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ สองก้อนก็คำนวณเข้าไปนะครับก็ใช้งานได้เป็นสองเท่าเลยนะครับจากว่าใช้ก้อนเดียว ก็ใช้ได้แค่ สองพันหกร้อย อันนี้ ห้าพันสองร้อย เลยนะครับ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ก็คือใช้งานได้เป็นสองเท่าก็แล้วกันนะครับแบบนี้โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับลุงตุ้ยก็ทำขั้วลบ ขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันนะครับระยะห่างก็ประมาณเซนหนึ่งอย่างที่บอกนะครับเราก็จะได้แบตที่มีความ ห่างประมาณเท่ากันนะครับทั้งข้างล่างและข้างบนแต่ถ้ามันไม่เท่าเราก็งอเอาได้นะครับเพราะว่ามันมีระยะ ของสายไฟอยู่นะครับตรงนี้ ลุงตุ้ยก็ทำได้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆที่เราจะทำ ไฟความสว่างของหลอดไฟใช้งานให้นานขึ้นนะครับตรงนี้โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเมื่อเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวลุงตุ้ยให้ดูนะครับนี่ระยะห่างก็ประมาณนี้นะครับนี่แบบนี้เลย ต่อมา เราจะมาดูตำแหน่งที่เราจะวางใช่ไหมครับตรงนี้มันจะมีคีบพลาสติกวาง แต่ที่สำคัญที่ลุงตุ้ยบอกนะครับว่าเขาไม่มีที่ชาร์จใช่ไหมครับเขาใช้แบบ เอาไปตากแดดนะแบบนี้ปัญหามันก็คือฝนตกหลายวันก็อาจจะไม่มี โคมไฟใช้ใช่ไหมครับเราจะเพิ่ม การ ใช้งานเข้าไปก็คือเราจะทำที่ชาร์จใหม่ของเราเข้าไปนะครับที่ชาร์จของเราก็จะเป็นโมดูลชาร์จ สามจุดเจ็ด โวลต์ตัวนี้นะครับนี่เป็นหัวไทซีหัวที่ชาร์จโทรศัพท์ปกติของเรานะครับตรงนี้เราจะหาตำแหน่งที่เราจะวางนะครับว่าการที่เราจะวางลงไปเนี่ย เวลาจะเสียบชาร์จมันต้องสะดวกกับของเราด้วยนะครับ ลุงตุ้ยก็ตรวจเช็คดูแล้วว่าจะวางอยู่ตำแหน่งประมาณตรงขอบตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาทำการ ต่อสายบัดกรีโมดูลชาร์จของเราให้ถูกขั้วก่อนนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเข้าใจแล้วนะครับ B บวก B ลบ ลุงตุ้ยก็ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้เป็น อาจจะได้จำกันง่ายๆนะครับ B ลบ B บวก เราก็ใส่สายไฟให้ถูกขั้วแค่นั้นก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ตรงนี้โมดูลชาร์จมันก็มี หลายแบบนะครับ อ่าอย่างเป็นหัวมินิก็มีนะครับ สมมุติว่าที่บ้านของเพื่อนๆอ่ามี มีที่ชาร์จเป็นหัวมินิ เพื่อนก็ต้องใช้โมดูลชาร์จที่เป็นหัวมินินะครับ มันก็จะใช้กันได้นะครับอันนี้ลุงตุ้ยส่วนมาก ที่ชาร์จของลุงตุ้ยจะเป็นหัวไทซีแบบนี้นะครับก็เลยเน้นโมดูลชาร์จที่เป็นแบบนี้ตัวนี้ราคาหลักสิบเองนะครับไม่กี่ตังค์อ่าต่อมา อ่าตรงนี้เราต้องค่อยนิดนึงนะครับเดี๋ยวสายไฟขาดมันจะมีปัญหานะครับอ่าเมื่อเราตรวจเช็คตรงนี้แล้ว ดูตำแหน่งที่เราจะวางโมดูลชาร์จสำหรับชาร์จงานของเราตรงนี้นะอ่าลุงตุ้ยก็จะวางลงไปประมาณตรงนี้ตรงนี้ก็คือ อ่าสะดวกที่เราจะ ชาร์จนะครับอ่า หรือเพื่อนจะวางด้านซ้ายก็ได้ วางด้านข้างก็ได้นะครับตรงนี้มันอยู่ที่เราวางนะครับอยู่ที่อุปกรณ์ของเพื่อนๆนะครับว่าเป็นรูปทรงแบบไหนจะวางข้างล่างสุดเลยก็ได้นะครับนี่เมื่อเราดูพื้นที่เราจะใส่น็อตเข้าไปต้องไม่ไปชนกับวงจรหรือสายไฟต่างๆนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็หาตำแหน่งวางตรงนี้แล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปเราจะใช้เป็นกาวหรือ อีพ็อกซี่ก็ได้นะครับความแข็งแรงก็ ก็ได้นะครับตรงนั้นแต่ว่านานไปลุงตุ้ยอาจว่ามันอาจจะกรอบหรือร่อนได้แต่ว่าเราจะใช้น็อตตัวเล็กๆเข้าไปยึดแบบนี้ สองตัวนี้ก็จบเลยนะครับ อ่าสองตัวแค่นี้ก็เพียงพอในการที่มันจะเกาะอยู่กับตรงนี้นะครับเวลาเราดึงเข้าดึงออกมันก็ไม่มีผลอะไรนะครับตรงนี้มันจะแข็งแรง แต่เพื่อนจะใช้กาวก็ได้ไม่ว่ากันนะครับตรงนี้อยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ ต่อมาเราก็จะเอาสายไฟลงไปด้านล่างใช่ไหมครับ สายไฟก็จะมีสองเส้นแบบนี้นะลุงตุ้ยก็จะเน้นให้มันอยู่ ด้านล่างตรงใต้ที่เราบัดกรีนะครับตรงนี้เราเจาะลงไป สองรูแบบนี้เลยนะครับแล้วเอาสายไฟลงไปไว้ ด้านล่างเลยนะครับตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เลย ใส่สายไฟเข้าไปแล้วก็ดึงให้สุดเลยนะครับตรงนี้ต้องค่อยๆทำด้วยนะครับเดี๋ยว ตรงที่เราบัดกรีไว้ถ้าไม่แข็งแรงมันอาจจะขาดหรือหลุดได้นะครับตรงนี้ นี่เราก็ดึงลงมาไว้ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับตรงนี้มันก็มีแค่สองขั้วใช่ไหมครับก็คือบวกกับลบง่ายๆเลยนะครับตรงนี้นะ อ่าอันนี้บวกลงไปแล้วนะครับ ต่อมาขั้วลบก็ตามลงมาแบบนี้นะครับ นี่มีแค่สองขั้วแบบนี้เลยเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเลยนะครับ อ่าเราก็ดูสายไฟให้กระทัดรัดเลยนะครับตรงนี้ก็จะแข็งแรงประมาณนี้นะครับ นี่บวกลบ แล้วเราก็มาทำการปอกสายไฟ ตรงนี้นะ เดี๋ยวลุงตุ้ยบอกก่อน อ่า โมดูลชาร์จของเราลงมามีสองขั้วใช่ไหมครับ บวกลบ ก็จะมาเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็นบวกลบเหมือนกันใช่ไหมครับ อ่า เราเอาไปพันกันรวมกันนะครับ ตรงนี้ อ่า ลบก็ลบกับลบรวมกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มัดให้เป็น เป็นเส้นเดียวกันก่อนนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือขั้วลบนะครับ สีดำ นี่เรามัดรวมกันไปแบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนขั้วบวกก็เหมือนกันนะครับ สีแดง มาจากโมดูลชาร์จเส้นหนึ่ง แล้วก็มาจากแผงโซลาร์เซลล์เส้นหนึ่งใช่ไหมครับ เราก็ตัดให้พอดีกันนะครับ แล้วเราก็มัดรวมกันเหมือนขั้วลบเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้สายไฟต้องไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเยอะเกินไปเวลาเราเก็บเข้าไปมันจะเกะกะนะครับ มันกินพื้นที่ ตรงนี้นะ เราก็มัดรวมกันให้แน่น นี่คือขั้วลบใช่ไหมครับ มันก็จะเหลือสองเส้นนะครับ คือขั้วบวกกับขั้วลบง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ทำการบัดกรีให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ที่ขั้วแบตเตอรี่ของเรานะครับ นี่ เติมเนื้อตะกั่วเข้าไป เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็คือ อ่า การทำ อ่า การต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เพื่อนก็ต้องปิดจมูกด้วยนะครับ อ่า เนื้อตะกั่วมันฟันตะกั่วมันอันตรายนะครับ อ่า ต่อมา อ่า ลุงตุ้ยก็จะใช้ กระดาษกาวเทปกระดาษกาวเนี่ยพันตรงรอยที่มันแตกแบบนี้นะ ปกติแล้วลุงตุ้ยจะใช้ท่อหดมาหุ้มใช่ไหมครับ วันนี้ขอข้ามขั้นตอนนะครับ อ่า มาทำตรงนั้นมาหลายคลิปแล้วเพื่อนอาจจะ เห็นบ่อยแล้วตรงนี้ลุงตุ้ยก็ทำแบบอุปกรณ์ที่มีอยู่ข้างๆใกล้ตัวดีกว่านะครับ มีอะไรแล้วก็ทำไป แบบนี้ก็จะสะดวกง่ายดายดีนะครับ นี่เอาแบบบ้านๆเลยนะครับ อ่า ใช้กระดาษเทปกระดาษกาวก็ง่ายดีนะครับ นี่ตรงนี้นะ อ่า เพื่อนที่ยังไม่พร้อมหรือมีอุปกรณ์ไม่ครบก็จะได้ทำตามได้แบบง่ายๆนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็พยายามที่จะบอก อ่า ให้หมดเลยนะครับ ลุงตุ้ยให้ความรู้กับเพื่อนๆได้ไปทำกันนะครับ อ่า มันไม่ได้ มีผลเสียอะไรเลยนะครับ มีแต่ว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า คลิปของลุงตุ้ยก็สามารถ อ่า ใช้งานได้จริงๆนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็ขอการันตีว่าลุงตุ้ยก็ทำใช้เองด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง อ่า อีกส่วนหนึ่งก็ทำแจก เพื่อนบ้านพี่น้องเรามีเอาไปให้เขาใช้กันนะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกใช่ไหมครับ เมื่อเราทำการบัดกรีตรงนี้ต้องแข็งแรงนะครับ นี่แล้วเราก็เอาขั้วลบขึ้นมาทำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้สายมันจะพื้นที่มันจะแคบไปนิดนึง แต่ว่า เราก็ต้องพยายามทำให้เขาแข็งแรงนะครับ นี่เราบัดกรีเข้าไป ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็มีแบตเตอรี่ ใช้ตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยอย่างที่ลุงตุ้ยบอกว่าเราเพิ่มแบตเข้าไปแบตเดิมของเขาเขาทำพื้นที่ไว้สำหรับวางก้อนเดียวใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราเพิ่มเข้าไปแล้วมันต้องกินพื้นที่มากนิดนึงเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเคลียร์ให้เรียบก่อนนะครับมันจะมีคีบ พลาสติกที่มันรองรับแบตเตอรี่ก้อนเดียวอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องตัดออกอันนี้เดี๋ยวเราลอง เทสดูก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยใส่เข้าไปก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะมีกรอบตรงนี้อย่าลืมนะครับกล่องใสๆตรงนี้เมื่อเราทำการเปิดสวิตช์แล้วนี่เขาทำงานแล้วนะครับแต่ว่าสายไฟยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมครับเพราะว่าลุงตุ้ยยังยังไม่ได้ประกอบนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราทำการ แก้ไขก่อนนะครับ นี่เลยก็เอาออกมาก่อนแบบนี้นะครับสายไฟมัน แบตเตอรี่มันก็หลุดออกมาด้วยนะครับตรงนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ยึดใช่ไหมครับตรงนี้นะนี่เดี๋ยวลุงตุ้ยบอกก่อนว่าตรงนี้มันต้องค่อยๆนะถ้าเราทำแรงเดี๋ยว พวก เกลียวหรือแกนหรือ ขาต่างๆมันอาจจะหักได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นนี่ที่ลุงตุ้ยบอกนะครับก็คือเคลียร์คีบพลาสติกที่มันวางอยู่ก่อนตรงนี้นะ เอาออกให้หมดแล้วเราวางแบตเตอรี่ถ้ามันไม่อยู่หรือไม่แน่นเราก็ต้องใช้ปืนกาวเข้ามา ติดนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็คือแต่ว่าลุงตุ้ยมองแล้วนะครับว่าใช้แบตสองก้อนกำลังดีมันได้อยู่แล้วนะครับตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันจะลงร่องไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ฝาครอบตัวเนี้ยมันก็ทำมาสำหรับล็อก ให้แบตเตอรี่บังคับอยู่พอดีเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ นี่แข็งแรงเลยนะครับแน่นสนิทแบบนี้นะ ตรงนี้อย่าเพิ่งล็อกนะครับเดี๋ยวเราต้องเทสดูก่อนนะครับว่าเขาเปิด ปิดใช้ได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับเมื่อมีความมืดเข้ามาที่แผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับไฟก็จะติดแบบนี้นะนี่เห็นไหมครับมันจะอยู่ประมาณสิบวินาทีนะครับอ่าต่อมา เมื่อเราแบตหมดใช่ไหมเราก็เอามาทำการชาร์จแบบนี้ไฟจะโชว์เป็นสีแดงนะครับความหมายคือเขากำลังชาร์จนะครับ ตรงนี้นะอันนี้ในกรณีที่เอาไปตากแดดแล้วไม่มีแสงแดดเราก็มาใช้ชาร์จแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่เมื่อเรามั่นใจว่าตรงนี้ใช้ได้แล้วเราตรวจเช็คความแข็งแรงเราถึงจะล็อกตรงนี้นะครับ เราก็ทำการ ใส่น็อตยึดเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับตรงนี้เป็นอันเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ก็ถือว่า ใช้งานได้แล้วนะครับใช้ได้ดีกว่าเดิมถึงสองเท่าเลยนะเพื่อนๆอันนี้คือการที่เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมาใช่ไหมครับก็เป็นอะไรที่แบบง่ายๆนะครับอันนี้เพื่อนๆลองทำตามคลิปของลุงตุ้ยแล้วก็ทำได้แบบนี้เลยนะครับนี่เลย ดีกว่าเราเอาไปทิ้งเป็นขยะนะครับอันนี้ เราสามารถรีไซเคิลเข้ามาใช้งานได้ต่อมาเราก็จะติด กาวสองหน้าเอาไปแปะที่ผนังก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้เป็นน็อตยึดตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วเราก็ไปวางนะครับเมื่อมีความมืดเข้ามาที่แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ไฟก็จะติดแบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเลยเราก็สามารถนำเขากลับมาใช้งานได้แบบดีกว่าเดิมเลยนะครับตรงนี้เป็นอะไรที่สะดวกสบายแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับนี่เลย เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเวลาเราชาร์จเราต้องใช้ charger ห้าโวลต์นะครับเอามาชาร์จตรงนี้นะ นี่ ระหว่างที่ชาร์จมันก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะแบบนี้นะครับแล้วเมื่อแบตหมด และเมื่อแบตเต็มใช่ไหมครับ อ่ามันก็จะเป็นสีฟ้าที่เราชาร์จไว้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเขาก็จะตัด ถ้าเป็นสีฟ้านี่เขาก็จะตัดแบบนี้เลยนะครับคลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรให้กับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ